ขอให้สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ อ่า ผมเป็นใครครับดูเอาเองกัน โอเค วันนี้เราจะมา ไม่รู้ดิ เป็นเนื้อเรื่องของ อ่า ไงวะ มันเป็นของเครดิตของพี่ออยครับ แต่ผมยังไม่ได้ดูอ่ะ คือถึงจะเห็นเนื้อเรื่องแต่ว่าผมก็ยังไม่เข้าใจครับ คือใครจะมี ใครจะส่งลิงก์หรืออะไรก็ได้ครับ มาแบบบอกบอกบอกผมใต้คลิปก็ได้ครับว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง คือผมงงจริงครับกับเรื่องทูตทูตสวรรค์กับปืนลูกซองอ่ะ ผมงงจริงนะ โอเค ก็จะมาพูดกันแค่นี้พอครับ โอเค คือถ้าใครจะบอกเนื้อเรื่องอะไรก็บอกให้หน่อยครับ ผมก็ยังงงเหมือนกัน ผมดูกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังงง โอเค สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ ผมขอร้องอ่ะ ส่งอัดคำอธิบายว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงมาก็ได้ครับ ใครใครรู้ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับ ผมอยากรู้มากเลย <laughs> โอเคครับ แค่นี้ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ